หมวกเจลเย็นตัวนี้มีคนถามมาว่าวัสดุเป็นยังไง อันนี้คือเป็นผ้าไนลอนสแปนเด็กดูการตัดเย็บเขานะทุกคนตัวเนี้ยกุ้นแบบดีแล้วก็คือเจลอะแผ่นเต็มมากทางด้านหน้าด้านหลัง จะเลือกเป็นแบบว่าหมวกเต็มแบบนี้โดยที่ไม่มีเปิดตาก็ได้นะคะ แต่เล็กเลือกมาเป็นแบบนี้มีผ้าเปิดตา สามารถเดินทำงานได้เลย ตัวนี้เย็นนานด้วยนะ สิบห้าถึงสามสิบ นาที คือเย็นแบบสบายหัวทุกคน อยากจะได้เย็นจัดเอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ หรือถ้าเกิดอยากจะเย็นธรรมดานะ เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดา เออ จะได้แบบไม่เย็นจัดเสียวหัวเกินไปนะคะ นี่เราก็ปิดตาแบบนี้ได้เลย ตัวนี้นะตัดเย็บดีแล้วก็คือไม่บีบหัว เล็กก็เคยซื้อแบบรุ่นที่แบบร้อยกว่าบาทร้อยต้นๆอ่ะตัวมันจะบีบหัวแบบเจ็บมากแล้วมันกลายเป็นอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่ตัวนี้ใส่ใหญ่ใส่ได้ หัวใหญ่ใส่ได้เลย ลองดูนะคะ ตัวนี้ผ่อนคลายมากใครที่มีอาการแบบปวดหัวข้างเดียวหรือแบบเครียดจากการทำงานแนะนำรุ่นนี้เลย คือดีมากมีหลายสีด้วยนะ ใครสนใจลองดูพิกัดดูนะคะ